มากพอเราได้มีโอกาสเดินชมห้องต่างๆแล้วคือตอนแรกอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะมีห้องแบบว่าแบบนี้ด้วยในแบบพาร์คพารากอนแต่ว่าพอเดินอ้าวเขาแบบเซตไว้สวยมากเลยครับถ่ายรูป
กี่ห้องจบแล้ว
น่าจะเกือบครบแล้วมั้งครับน่าจะเหลืออีกนิดนึงครับ
เหลือนิดเดียวครับ
ใช่
ก็คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่า Galderma คือจัดงานแบบนี้ทำให้ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านนะเชื่อใจได้เลยว่า Galderma เนี่ยไว้วางใจอย่างที่เราเห็นเลยว่าเขาก็มีประสบการณ์การทำแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้ว
ใช่
แล้วรู้เลยว่า เขายังนำสิ่งดีๆมาให้พวกเรานะครับชาวประชาชนได้เจอกัน
ใช่ ใช่
ผมถ้ามีโอกาสผมต้องไปทำบ้างแล้ว
ใช่
เดี๋ยวลองดูแต่ไว้ใจ Galderma
ใช่ครับผม
สำหรับเขาเป็นที่หนึ่งในใจพวกคุณยังไงบ้าง Galderma นะ
นี่เขา EST มาตั้ง1981
โอ้
โหก่อนผมเกิด
เรายังไม่เกิด
ผมยังไม่เกิดพี่อู๋ก็ยังไม่เกิด
เออ
อยู่กันไม่เกิดใครหลายๆคนที่นี่ก็ยังไม่เกิด
ใช
แต่ต่อนนี้ทุกคนเกิดแล้วและความสวยก็มาถึงที่แล้วครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้ว
โดย Galderma
โดย Galderma ใช่
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆไหมคะวันนี้ด้านหน้า
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มานั่งฟังพี่โบกี้ร้องเพลงแล้วก็ได้เจอหน้าแฟนคลับ
อืม
เพราะว่าก็หลายวันอยู่ที่แบบว่าไม่ได้เจอหน้าแฟนคลับเลยแฟนคลับก็มารอกันตั้งแต่เช้าเลยอย่างเงี้ยก็ดีใจครับวันนี้ที่ได้มาเจอแฟนคลับที่นี่ครับ
ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายครับก็จริงๆแค่จริงๆแค่เราพาพวกเขามาเนี่ยวันนี้ผมว่าเขาได้เจออะไรดีๆแล้วนอกจากพวกเราสองคนเนี่ยผมว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
experience ที่ดีที่จะทำให้พวกเราเนี่ยดูดียิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องได้เจอ Galderma นี่แหละ
เอางั้นฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับเพราะก็ยังไงก็ฝากงานของ Galderma ด้วยนะครับก็ถือเขาจัดงานได้แบบสวยแล้วก็ตั้งใจคือเดินข้างหน้ารู้เลยว่าเขาตั้งใจทำมากๆก็ยังไงก็ฝาก Galderma ด้วยใครที่แบบว่าอยากแบบมีเรื่องความงามเรื่องอะไรเนี่ยลองดูครับลอง
เดินมาไปมาถ่ายรูปกันได้
ใช่มาถ่ายรูปกันได้
ครับก็มีบูธสวยๆเต็มเลยพวกเราถ่ายเดี๋ยวเอาไว้ลงเพจให้ดูครับ
ใช่
หวานเหรอครับ
ฮะ
ธรรมดามากเลยนะครับ
นี่เขาเนี่ย เขาเป็นหนุ่มนักรักอยู่แล้วคนนี้
ผมรักสิ่งรอบๆอยู่แล้ว
เออ คือเราวันนั้นเป็นวันที่ผมโอ้โหเพิ่งบินมาจากเกาหลีพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่า มัน14กุมภาวันวาเลนไทน์
อืม
มันแบบว่าเป็นวันที่เอาจริงๆนะมันเป็นวันที่มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่จริงๆมันก็บอกรักกันได้ทุกวันจริงๆวัน
จริงก็มีกันอยู่สองคนไม่บอกรักคนนี้จะไปบอกรักใคร
มัน เออ ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
อืม
เขินไม่เอาไม่พูดแล้ว
เขาเก่งมากนะอันนี้ผมขอยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อ่าอ่า
ไม่ให้ไปรับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วผมมาสงสัยอย่างหนึ่งว่าผมมาดูตลอดว่าจะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่ แล้วพอเขามาปุ๊บเขามาพร้อมกับดอกไม้
อืม
เราก็เลยงงว่าเอาเวลาไหนไปซื้อ
อืม
เออแล้วเขามีการเขียนว่าแบบ you complete me ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะได้เตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่แบบว่า ไม่ได้คิดอะไรมากแค่แบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้กลับมาแล้วแบบเพราะว่าอีกวันนึงเขาต้องทำงานเช้าด้วยก็อยากให้เขาแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาแบบอย่างน้อยแบบ welcome home อะไรเงี้ยกลับมาแบบ ได้รับบรรยากาศดีๆเนาะ
อืม
อากาศดีๆบรรยากาศดีๆ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนแซววันนั้นด้วยว่าแบบหลังจากวันนั้นอะคือผมหายไปเลยจริงๆผมไม่ได้หายไปไหนคือผมทำงานแบบผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็เลยแบบว่าโอเคไม่ได้หายไปไหนนะครับผมยังอยู่ตรงนี้
ใช่สาววายสาววายไอ้นี่ก่อน
เออ
รวมก่อนเศร้าแล้ว
เออ
ผมเองก็ทำงานเหมือนกัน
ปกติวาเลนไทน์มันต้องล็อกวันให้กันและกันเลยไหมแบบเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีเลยไหมสำหรับเรา
จริงๆอยากล็อกวันให้งานครับ
ครับใช่
แต่นี่ครับให้เขาไปได้เฉิดฉายเขาเฉิดฉายมาก แล้วคือผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมาก
อ่าจะมี
เอ อ
อืม
หนาวไหม
อ่ะฮะ
ก็อดดู First Snow อยู่ดีแต่เขาไปดูสิ้นความสิ้นสุดของหิมะ
อดดูใช่ คือเอาจริงนะคือผมไปถึงอะ คือกองทัพพีคบอกกับผมว่าพี่มาช้าไปเพราะวันที่พีคไปก่อนหน้าวันผมวันหนึ่งแล้วก็พีคบอกว่าหิมะเต็มเต็มเต็มพื้นเลยผมไปคือเหลือแต่แบบ
เป็นไงเดินยากไหม
ฮะ
ใช้ชีวิตยากไหมมันลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลยปะ
พื้นลื่นมากคือมันหนาวอะมันลบประมาณ-8 -10อะแต่ก็ได้ครับชอบบรรยากาศแล้วกลับมาไทยคือ38
เออเป็นไงปรับตัวไหมมีแบบว่าอะไรร่างกายปรับตัวทันปะ
โอ้โหปรับโอ้โหแทบ มึนครับนิดนึงมีแบบโอ้โหจะเพลียแดดเพราะว่าทำงานแบบ feel แบบเราตากแดดนานด้วยก็เลยแบบโห ปรับตัวยังไม่ทันเท่าไหร่ครับ
คนอยู่เมืองไทยก็เหงานิดนึงเนาะอากาศก็ร้อนอีก
ย้ายของวุ่นวายมากเพราะว่าผม ทำบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบช่วงนี้เลยแบบย้ายของทำออฟฟิศให้หม่าม้าด้วย
อืม
คือที่หายไปเพราะว่ายุ่งเรื่องพวกนี้อยู่อะไรมันมีเรื่องของสัญญามีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับต้องคอยทำ
อืม
อืม
ใช่
ช่วงนี้แบบชีวิตเป็นยังไงบ้างดีกว่าเพราะว่าอาจจะทำงานกันแบบแทบทุกวันเลยเหมือนกัน ตอนออฟรถอ่ะ
โห ชีวิตช่วงนี้เหรอครับแทบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เออ
ก็จะเป็น feel แบบว่าเรา ตื่นมาทำงานแล้วก็ไปแล้วก็ทำแล้วก็กลับมานอนแบบชีวิตมีประมาณนี้ครับช่วงนี้
อืม
แต่ผมว่างานของผมว่างานคือชีวิตเลยนะ
อืม
ใช่ถูก
มันรู้สึกว่าพอไม่ได้ทำงานแล้วแอบรู้สึกว่าชีวิตแบบ อ่า
อ่า
เออเลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบ นี่แหละ อยากทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่า
อืม
มันอยากจะตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่มันว่างๆมันลอสอะเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
อ่า
เออเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
ก็จริงเพราะแบบวันไหนที่รู้สึกแบบวันที่มันว่างอ่ะมันจะรู้สึกแปลกๆแล้ว
อ่า
มันต้องหาอะไรแบบสรรหาสิ่งอะไรมาทำแบบให้มันรู้สึกมันไม่ว่างอ่ะ
ใช่
อืม
เพราะมันว่างแล้ว มันเหมือนแบบทำอะไรวะ
ใช่แต่ว่าจริงๆช่วงนี้ก็แอบกระซิบว่าแบบเขาก็ทำงานเพลง แล้วก็เตรียมตัวเรื่องด้านการแสดงเราเองก็ทำงานเพลงด้วย
อืม ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่
เตรียมพบประสบเจอได้เลย
ประสบเจอ
ปีนี้
แต่ตอนนี้แบบงานที่มีเป็นงานคู่กันซะส่วนมากใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้อัปเดตให้
ครับ
อัปเดตเหรอครับจริงๆที่นี่ที่แรกแล้วกันเราผมว่าผมพูดได้แล้ว
อ่า
ปลายเดือนนี้ครับ
ครับ
ปลายเดือนนี้เจอกัน
อุ้ยเขาว่าเจอกันนี่มันแบบ
มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูครับ
เออ
เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็เก็บเงียบงันมานานจริงๆมันคันปากมาก
อืม อืม
มันอยากพูดมานานแล้ว
เออ
แต่มันไม่ได้จริงๆจริงๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆปลายเดือนนี้ผมมอบความสุขให้ทุกคนได้ดูแน่นอนเป็นสิ่งที่โอเคมันเป็นเราอยากทำมามากๆแล้วแล้วก็ โอ้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับคนที่แบบว่า ผมอยากทำงานด้วยมานานแล้วด้วย
เออ อ่า
อ่ะต้องรอดู
รู้ไหม
ต้องรอดู
ผมรู้ทุกอย่างทุกกระบวนการ
เออ
ผมว่าเขาคงตื่นเต้นมาก
แซงสีหน้าได้ไหมว่าถ้าทุกคนรู้จะเป็นยังไงหน้าแบบ
ไม่ได้
บอกได้แค่นี้
มันได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้แต่ว่าที่จะมาถึงเร็วๆนะครับผมก็ Flex Fan Day นะครับงานคู่เป็นงานคู่พวกเราก็จะเป็น
ครับ
Fan Day ที่เราจะไปเป็นคอนเสิร์ตนะครับที่จะมีกับพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop นะครับก็จะมีหลายๆวงเลยแล้วก็รอดูว่าจะมีโชว์อะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า
ใช่ อืม
แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับผมก็จะมีโอลิมป๊อป
โอลิมป๊อปนี่เขาเริ่มขิงกันแล้ว
โอลิมป๊อป
โอ้ยคุณทีมสีส้มเนี่ย
เออ
มาถึงก็แบบว่าแบบเก่งเลยแบบปากดีมาก
ทำไมครับ อ้าว
น้ำเงินยอมไหม
อุ้ยทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะครับ
คือแบบว่าปากดีมากแบบดีแล้ว
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมเปิดแล้วเปิดตรงนี้เลย
ปากดียังไงอะยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ขิงอะไรเลยนะ
ฮะ ฮะ
ยังไม่ได้ขิงอะไรสักอย่างเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ผมดีใจแล้วที่ทีมผมมีอย่างน้อย
อุ้ยเสียใจมากอะสีน้ำเงินเขาเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร
คุณนนท์ฝากพี่นนทนนท์ train ลูกตัวเองด้วยนะนิดหนึ่งนะครับ
ผมดีใจที่มีพี่ภูมิอยู่ครับ
ภูมิอะไรภูมิอ๋อภูมินั่นเหรอคอยตัดต่อเหรียญทองให้เราอะนะ
เออ
โอเคได้
ช่วงนี้ก็คือขิงกันไปมาอย่างนี้เลย
ไม่นะครับเพราะว่ารู้อาจจะเดาได้อยู่แล้วเป็นเกมที่เดาจริงๆไม่ต้องแข่งก็ได้
โอ้โห
ใช่ผมแอบรู้สึกว่าเสียดายงบ
อืม
คือให้พวกเราสีส้มทั้งหมดนะครับไปยืนบนแท่นเลยก็ได้
อ้าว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 
แต่หลายคนแซวว่าส้มจะล้ม
พูดอย่างนี้นะ เอาแล้วนะทีมสีน้ำเงิน
ล้มหน่อยหรือเปล่า
สีส้มจะล้มทำไมครับ
เออ
ไม่ล้มให้อยู่แล้ว
เออ
ถ้าจะแพ้ก็แพ้ด้วยสีส้ม ผมไม่แพ้ละกัน แต่เอาจริงๆผมว่ามันเป็นเสน่ห์ละกันผมว่าครั้งนี้มันความน่าสนใจอยู่ที่แบบว่าพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop เนาะก็คือแบบว่ามารวมตัวกันมาเจอกันเงี้ยแต่ว่ามันคือนะมันแบบว่ามันได้เกิดการแบบ
อืมใช่
connection กันจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่3ปีที่แล้วอ่ะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า แค่จะรวมกันเจอกันยังยากเลยอะไรเงี้ย collab stage แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบทุกคนคือแบบ
อืม
collaborate กันจนกระทั่งมันเป็นงานเนี้ยและแอบรู้สึกดีใจมากๆที่มันเกิดขึ้น ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่
Olymp Pop ครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
ใช
แต่ที่เร็วกว่านั้น
่ ที่เร็วกว่านั้น
สงกรานต์ฮะ
เออใช่สงกรานต์ของเรา
สงกรานต์เจอพวกเราเรียบร้อยเราจะไปเต้นทุกๆเวที
ไป ใช่
ทุกเวทีเลยเหรอคุณเหมาทุกเวทีแล้ว
อุ้ย
หมายถึงหลายอยู่ฮะ
หลายอยู่หลายอยู่
ใช่พอๆกับตรุษจีนเลยครับ
เฮ้ย
แต่ว่าเราจะเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ฉ่ำใจแน่นอน
แน่นอน สงกรานต์มันต้องโยกโยกเอวโยกเอว มันต้องโจะโจะโจะหน่อยแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวออฟโรดเขาเต็มที่แล้วเดี๋ยวดูแน่นอน
เอ อ เดี๋ยวรอ ขอบคุณครับ
แล้วหลังจากนี้เราเจอพวกคุณทุกเทศกาล
ใช่